ำพระทัยทรงพระเจริญคู่จักรองและพ้องปวงชนเทวารักษ์เบื้องบน ต่างช่วยดล มนต์พิษไม้ เถลิงถวัลย์ลยราชสมบัตินาไกล ปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ
ทรงพระเจริญรัชกาลที่สิบนะครับโอ้โหน้องๆนะครับจากโรงเรียนสุเหร่าจระเข้ขบนะครับวันนี้นำทีมมาโดยแม่ทัพนะครับใหญ่นะครับท่านท่านผอ ทีชัชยานินนะครับจำนานดีนะครับเดี๋ยวน้องๆจะลงไปเปลี่ยนชุดการแสดงนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็ขอแปลงร่างนิดหนึ่งนะครับก็ ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องๆนะครับจาก Number One นะครับทีมการตลาดนะครับมาแนะนำนะครับกิจกรรมย่านสร้างสรรค์ของเรามีอะไรบ้างนะครับแต่ละวันเราทำอะไรได้บ้างนะครับเรามีอะไรแจกบ้างเรามีอะไรให้ท่านลุ้นรางวัลบ้างนะครับเพราะแต่ละวันเราจะมีการจับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดิน อะไรนะ เยี่ยมชมร้านอะไรเงี้ยอ่ะโอเค ให้คนที่เขา เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับได้อธิบายให้ทุกท่านได้ฟังนะครับท่านนั่งอยู่